สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนที่ไอวันเนอร์ค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน วันเกิดพี่ลีมินโฮค่ะ พี่เพนก็ฉลองในการซื้อเค้กในเซเว่นชิ้นละ สามสิบเก้า บาทเนี่ยแหละค่ะนะคะ มากินเนื่องในวันเกิดพี่ลีมินโฮค่ะนะคะนะคะเค้กเค้กชิ้นเนี้ยค่ะนะคะเค้กชิ้นเนี้ยอันนี้นะคะค่ะ อันนี้เป็นเค้กวันเกิดลีมินโฮและอันนี้เป็นกับข้าวที่พี่เพนกินนะคะ ก็จะเป็นน้ำพริกเผาสีมือปลาลัก แล้วก็ปลาปลาผัดพริกเผานะคะ ปลาผัดพริกเผาแล้วก็จะเป็นผัดบัวปลาไข่อะค่ะ อาหารที่พี่เพนจะกินในวันนี้ค่ะ แต่วันนี้เมื่อเช้ากินไก่จ้อในเซเว่นไปแล้ว มันลดราคาเหลือชิ้นละสิบห้าบาทก็เลยซื้อสองชิ้นนะคะ ก็จะกินเค้กวันเกิดลีมินโฮอะค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ เค้กในเซเว่นค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ นะคะ สุขสันต์วันเกิดพี่ลีมินโฮค่ะ ก็ฉลองคนเดียวอะค่ะ สวัสดีค่ะ